สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำแกงส้มนะคะ ผักรวมนะคะ อันแรกนี่คือมีหัวไชเท้าแล้วก็แครอท นี่หัวไชเท้ากับแครอทเนี่ยเราซื้อมาไว้หลายวันแล้วก็ ผักก็จะเริ่มเหี่ยวนะคะ ก็ใช้วิธีไปแช่น้ำนะคะ เหมือนกับมะละกอเหมือนกันนะคะมะละกอเนี่ยเขาบอกมะละกอดิบเนี่ยถ้าเราซื้อมา ทิ้งไว้หลายวันนะคะมันเหี่ยวก็ให้แช่น้ำค้างคืน อันนี้ก็เลยใช้สูตรนั้นเหมือนกันนะคะ เราแช่น้ำค้างคืนไว้มันก็ ดูสดขึ้นมาหน่อย เพราะว่าแครอทกับ หัวไชเท้ามันก็ดูดน้ำนะคะ มันก็เลยดูสดขึ้น นี้เราก็เอามาหั่นนะคะ เพื่อเราจะเอามาทำแกงส้มผักรวม นะคะ แล้วก็มีนอกจากนี้ก็ยังมี อันนี้ก็คือถั่วฝักยาวที่เราปลูกไว้นะ เก็บวันละ 2-3 ฝักนะ ปลูกไว้ไม่มาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้คือมะระขี้นกนะคะ ข้างรั้ว ต้องคอยไปดูนะคะ เนี่ยเผลอแป๊บเดียวอันนี้ก็คือแก่แล้วนะคะ สุกแล้ว เนี่ยก็จะเม็ดผ่ามาเม็ดจะเป็นเม็ดสีแดง นะ แล้วก็ แยกเม็ดไว้ แล้วก็เก็บเม็ดเนี้ยไปโรยไว้อย่างเดิม เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นเป็นต้นมาใหม่ นี่แล้วก็แคะเม็ดออกนะคะ เพราะว่าถ้าเอาเม็ดกินเม็ดไปด้วยมันก็ขมนะคะ แล้วก็ค่อยๆแคะเม็ดออก การแคะเนี่ยเราต้องใช้ปลายช้อนนะคะ ผ่าออกมาเป็น แผ่นๆออกมานะคะ เป็นซีกๆออกมา แล้วเราก็มาแคะ เม็ดออก นะ แคะเม็ดทิ้ง นะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อแคะเม็ดทิ้งเสร็จเรียบร้อย นะ เดี๋ยวเราก็มาหั่นนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นพอคำ นะคะ เพราะว่าบางคนนี่กินชิ้นใหญ่ๆมันต้องมาเคี้ยวนานนะคะ มะระขี้นกเนี่ยดูหน้าตาไม่สวยผิวขรุขระ แต่เขามีวิตามินสูงนะคะ ลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ ลดน้ำตาลนะคะ ถ้าใครทานดิบๆได้ยิ่งดีนะคะ ดิบๆเนี่ยเขาก็จะมาจิ้มกับน้ำพริกนะคะ จิ้มน้ำพริกได้เนี่ยกินวันละลูกสองลูกดีมากนะคะ นี้เราก็เตรียม <coughs> น้ำแกงส้มนะคะ เราละลายพริกแกงไว้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ มาใส่กะปิเพิ่มหน่อยหนึ่งกะปินี่ก็เป็นกะปิแท้ยังดีเลยนะคะ เราใส่ไปเพื่อเพิ่มแคลเซียมนะ เพราะกะปินี่ก็ทำมาจากกุ้งเคยตัวเล็กๆนะ แล้วก็มาละลาย น้ำ ผสมลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้ว ก็ข้างๆที่เห็นนั้นมีน้ำปลานะคะ น้ำปลาแท้ แล้วก็ จะมี อันนั้นก็เรียกว่าส้มมะขามนะคะ อีกอันนึงคือน้ำตาลนะคะ แล้วก็เตรียม ทั้งหมดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกัน นะคะ อันนี้เราก็ดูเนี่ย เราก็ละลายกะปินะคะละลายกะปิไป กะปิที่ลงไปเนี่ยเราเปิดไฟไว้แล้วนะคะ ละลายกะปิให้เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่ส้มมะขามลงไปนะคะอันนี้ ส้มมะขามนี่ใส่เม็ดไปด้วยนะคะเม็ด แต่เป็นเนื้อนะคะ เราแค่เม็ดออกไปแล้วนะคะใส่เนื้อคนลงไป ก็เพิ่มความนัวถ้าหมูเราเคี้ยวไปเราไปเจอนะคะเป็นเม็ดมะขามเป็นเนื้อมะขามนะคะ ก็อร่อยดีรสเปรี้ยวๆดี นะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปก็น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บเนี่ย เราก็ใส่ไปความหวานตามใจชอบเลยนะคะ นี่พอเดือด นะคะเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็มาชิมดูอีกครั้งหนึ่งว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เติมน้ำปลาไปอันนี้เป็นน้ำปลา ที่โซเดียมต่ำนะคะ เราก็เลือกน้ำปลาที่ความเค็มน้อยที่สุดนะ ก็ชิมไปอีกครั้งหนึ่ง นะ เพิ่มความนัว เติมน้ำปลาไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่าความเค็มน้อยนะคะ พอชิม ได้ที่แล้วเราก็ใส่ผักลงไปนะคะผักรวม ที่เราเตรียมไว้นะคะแครอทหัวไชเท้า ถั่วฝักยาว มีมะเขือเทศด้วยนะคะมะเขือเทศเหลืออยู่2ลูกก็ใส่ไปเลย นะคะแล้วก็มะระขี้นกนะคะ ก็ต้มให้เดือดนะทิ้งไว้สัก 7-8 นาทีนะเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราเห็นว่า ผักสุกแล้วนะคะโดยเฉพาะแครอท กับ หัวไชเท้าเนี่ยจะสุกช้านะเราก็รอให้สุกแล้วเรียบร้อยแล้วก็ใส่ อันนี้คือดอกแครดอกแครจะสุกเร็วมากใส่แป๊บเดียวเห็นไหมคะเหี่ยวสลดเลย เรียกว่าสลด นะ ชิมรสให้เรียบร้อยแล้วเราก็มา ตัก ตักทานใส่จานทานได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ เช้านี้ทำไข่เจียวด้วยค่ะ ไข่เจียวนี้เราใช้3ฟองเลยนะคะ เราก็บอกว่า ไข่เนี่ยมีประโยชน์เป็นโปรตีน ชั้นดีราคาไม่สูงนะคะ ทานได้ไม่เกิน3หรือ4ฟองได้นะคะ ยิ่งหน้าหนาวเนี่ยนะเราก็ต้องการพลังงานนะคะ เติม นี้ใส่น้ำมันไปนี่เราใช้น้ำมันหมูนะคะ ก็ใช้ เรียกว่านี้กระทะเหล็ก เอากระทะเหล็กมา กระทะเหล็กนี้จะร้อนเร็ว เผลอแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเราก็จะมากลับ นะ แป๊บเดียวกลับมาเห็นไหมเริ่มจะไหม้แล้วนะ รอยไหม้นิดๆนะคะ แล้วก็กระทะเหล็กเนี่ยสุกเร็ว แล้วก็ไข่เจียวเนี่ย นานๆนะอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์เนี่ยอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะเราค่อยทำทาน เพราะว่า น้ำมันที่เราทำไว้เมื่อกี้นะหายหมดเลย ดูดไปอยู่ในไข่หมดเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายบางครั้งก็ต้องการน้ำมัน นะ โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ย นะ เราก็ต้องทำทานบ้างเห็นไหมคะ น้ำมันหายเลี่ยมไปอยู่ในไข่หมดเลย ปกติจะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นานๆครั้งหนึ่งนี้หน้าหนาวต้องทำบ้าง นะคะ เวลาจะทานไข่ต้ม
ทานข้าวกันค่ะ
นะหรือไข่ดาวที่ไม่ใส่
ผักรวม
น้ำนะไม่ใส่น้ำมันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทานกันค่ะ ข้างหลังที่เห็นนั้นนะเป็น
แล้วก็ไข่
เราหุงข้าวไว้ค่ะ
เจียว
เราหุงข้าวเป็นข้าวขาวนะคะ ไว้ให้น้องนาซ่า กินนะคะ หรือแมวนั่นเองนะคะ คลุก พอสุกแล้วนะ เราก็ให้เย็นลง แล้วก็ใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้ เวลาเราจะให้เขากินเนี่ย ก็คลุกกับปลา นะ เราก็จะต้มปลาเก็บไว้ใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้ แล้วก็ถึงเวลาเราก็มาผสมให้เขาทาน ให้เขากินนะคะ ก็สลับกับอาหารเม็ด อาหารเม็ดจะไม่ค่อยได้กิน จะกินข้าวคลุกปลานะคะ เพราะแมวก็กินปลา ตลอดนะคะ บางครั้งเผลอๆก็ไปจับจิ้งจกมานะ แต่เราเห็นเราก็ต้องห้าม เราก็ต้อง เอาไปทิ้งนะคะ นี่พอเราทานข้าวเสร็จเราก็มา ดื่มกาแฟนะคะ บางคนก็เช้ามาก็ดื่มกาแฟก่อนนะคะ แล้วแต่นะคะเมนูของใคร ร่างกายบอกว่าการกินกาแฟ หรือเครื่องดื่ม กินหลังอาหารก็ดีนะคะ อันนี้เป็นกาแฟผสมกับโกโก้ นะ แล้วก็เมล็ดธัญพืช นะ เมล็ดธัญพืชนี่ บางครั้งเราก็มาโรยในข้าวก็ได้นะคะ หรือโรยในอาหารก็ได้นะคะ แต่เราใส่ในเครื่องดื่มก็ได้นะคะ ก็อร่อยแล้วแต่จะเลือกเอานะคะ ว่าชอบแบบไหน นะคะ เขาบอกว่าอาหารเป็นยานะคะ กินอาหารเป็นยา ทานกันมาดื่มกันนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชม